สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านป้าบุญคาเฟ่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  สาขา 3 นะครับ พัทยาที่นี่ เมื่อเข้ามาในร้านแล้วนะครับ เราจะต้องไปลงทะเบียนกันก่อนเลย นี่เราจะได้ตัวนี้มา ตัวนี้มันจะเป็นอุปกรณ์ไวเลสนะครับเพื่อนๆ อุปกรณ์ตัวนี้มันจะส่งสัญญาณให้เราเมื่อมีโต๊ะว่างนะครับ และเราก็จะได้ที่นั่งนะครับ ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าเพื่อนๆ นู่นนะครับ ไปลงทะเบียนก่อนเลย จะมีเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมานั่งรอคิวกันก่อนนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวได้คิวเราจะเข้าไปที่โต๊ะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณเรียกคิวเราแล้วนะครับ เรากำลังเดินไปนะครับ เพื่อที่จะไปรับบัตรคิว เราก็จะได้ที่นั่งนะครับ ว่าเราจะไปนั่งตรงไหน เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะได้นั่งที่ที่มันสวยงามหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังรับบัตรคิวนะครับ รับบัตรคิวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้หมายเลข 229 เดี๋ยวเราจะไปนั่งกันแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องเดินข้ามสะพาน สะพานหิน ไม่รู้จะตกหรือเปล่า ข้ามบ่อปลาคาร์ฟนะครับ บ่อปลาคาร์ฟใหญ่มากเลย โอ้ยเขานั่งกินกันน่าอิจฉาน่าอร่อย เอาเดินไปเรื่อยๆ เดินไป มีพ่นหมอกด้วย ลดอากาศร้อนนะครับ วันนี้อากาศร้อนนิดหน่อย บ่อปลาก็สวยใสมากเลยนะครับ น้ำใสไหลเย็น ปลาคาร์ฟมีทั้งสีเหลือง สีแดง สีดำ โอ้โห ลายจุด มีทุกลายเลย ไม่มีอยู่ลายเดียวนะครับ ลายพาดกลอน
กำลังจะสั่งอาหาร อันนี้กำลังดูเมนูอาหารอยู่ เจดูแล้วใช่ไหมลูก
เอาน้ำโกโก้
น้ำโกโก้
แต่อาหารยังเลือกไม่ถูกเลย
อาหารยังเลือกไม่ถูก อ่ะดูอาหารก่อนก็ได้ อ่ะให้เจดูก่อน มาสามอะครับ
เอาน้ำอัดลม มีอะไรบ้างโค้กเป๊ปซี่ เอาเป๊ปซี่เหรอเอาเป๊ปซี่หนึ่ง
เอาเป๊ปซี่ขวด มีขวดใหญ่ไหม
ขวดขนาดไหนเอ่ย
โค้กค่ะลูกค้าเป็นโค้กขวดเล็กขวดแก้ว
อ๋อ
ขวดเล็ก
เอาโค้กสองอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็กับเจลอะไรนะโกโก้โกโก้
เอาแกงคั่วหอยขม
มีแกงหอยลายค่ะลูกค้า
นี่เขาเขียนอยู่
ขอบอกมีแต่หอยลายไม่มีหอยขม
ก็นี่แกงหอยลาย
อ๋อหอยลาย
เออ
อ๋ออันผิด อ่ะแกงคั่วหอยลาย ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน
ปีกไก่ทอด
ข้าวเปล่ามีเป็นโถไหมครับ เอาข้าวเปล่าโถนึง อ่ะเจเอาอะไรดูบ้าง
นี่ไงทอดเรียกอะไรนะปีกไก่ทอดให้เจแล้ว
เจเอาอันนี้ เดี๋ยวอาหารมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอร่อยไหมน่ากินไหม ข้างล่างนี้ก็จะเป็นปลานะครับอันนี้เป็นที่นั่งที่นั่งเป็นซุ้มซุ้มซุ้มแล้วก็มีปลาอยู่ข้างล่างเดี๋ยวลองดูนี่มีปลาอยู่ข้างหลังไหม นี่ข้างหลังก็จะมีปลา ปึ๊บ ปลานึกว่าเราจะให้อาหารขึ้นมากันใหญ่เลยแต่เราไม่ได้ซื้ออาหารมาให้มัน เราไม่ได้ซื้ออาหารมาให้มันเลย นะบอกหิวจังเลย หิวจังเลยเจ๊จ๋าไม่เอาอาหารมาให้เลย
มันอาปากอาปากอาปาก
นะปากงับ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 รอกินอาหาร เหมือนกับเราป้อนนมมันเนี่ยตอนนั้นที่เราซื้อป้อนนมไปป้อนให้มันใช่ไหม
แต่มันไม่มา แล้วมันก็ตายหมดเลย
มันก็ตายหมดเลย
ก็เลยไปซื้อตาม
เขาอาหารมาส่งแล้ว เดี๋ยวเขาใส่แมสกัน คนค่ะ อาหารเต็มโต๊ะเลยตอนนี้ วันนี้เหมือนจะกินเยอะนะครับเพื่อนๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในโหมดลดน้ำหนักอยู่ ใครจะรู้ว่ากินอย่างเงี้ย น้ำหนักลด เดือนหนึ่งประมาณ2 โลนะครับ อยากรู้ไหมครับว่าทำได้ยังไง อันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับเป็นวันหยุดก็กินได้ตามใจตัวเองนิดนึงแต่ว่าปกติวันจันทร์ถึงศุกร์ซึ่งเป็นวันทำงานเนี่ย จะไม่ได้กินเยอะอย่างนี้นะครับกินตอนเช้าแค่จานไม่ใหญ่จานประมาณกลางๆแล้วก็กินตอนเที่ยงเนี่ยอีกประมาณสัก จานหนึ่งไม่เยอะหรือไม่ก็ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง แต่ตอนเย็นเนี่ยตอนนี้ไม่ได้กินอะไรเลย ก็รู้สึกหิวโซเหมือนกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ พอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยช่วงกลางคืนเราไม่ได้กินอะไรใช่ไหมเช้ามาชั่งน้ำหนักปุ๊บโหน้ำหนักลงไปเยอะเราก็มีกำลังใจในการลดน้ำหนัก แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี้ก็ถือว่าเป็นการให้รางวัลตัวเองนิดนึง ให้ตัวเองมีความสุขนิดนึงกินเยอะนิดนึง แต่พอวันจันทร์ถึงศุกร์ก็เข้าสู่โหมดการลดน้ำหนักต่อ เคยน้ำหนักขึ้นไปสูงสุดตอนนั้นชั่งได้ 89 กิโลนะเมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วก่อนสงกรานต์ พอหลังจากนั้นก็พยายามลดลงมา ก่อนสงกรานต์เนี่ย เหลือ 83 กิโลแต่พอวันหยุดสงกรานต์เนี่ยมีวันหยุดยาวเกือบอาทิตย์กว่าๆประมาณ 10 วันได้มั้งตอนนั้นสงกรานต์ก็ปรากฏว่าสงกรานต์ก็ไปตะลอนกินเยอะอีก พอเปิดงานมาหลังสงกรานต์น้ำหนักขึ้นไปอีก ประมาณสัก86ขึ้นไป86ก็ต้องมาไล่ลดใหม่ ถึงวันนี้เมื่อเช้าชั่งออกมาก่อนออกจากบ้านเนี่ย 81.5 กิโล แต่เชื่อว่าเดี๋ยววันจันทร์เนี่ย น้ำหนักได้ขึ้นไปประมาณสัก80 83แล้วก็เดี๋ยวไล่ลดจันทร์ถึงศุกร์อีก ก็คาดว่าวันศุกร์วันเสาร์หน้าน้ำหนักก็จะกลับมาประมาณ81กิโลหรือว่าจริงๆตั้งเป้าว่าอยากจะให้ลงไปถึง80ด้วยซ้ำวันเสาร์นะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารที่มีคอเลสเตอรอลค่อนข้างสูงเหมือนกันมีหอยมีกุ้งมีปลาหมึก จริงๆถ้ามีวินัยในการลดอาหารจริงๆครับ เรื่องอาหารนี้ก็ ต้องคำนวณแคลอรี่นะครับแล้วก็ออกกำลังกาย ลดได้เยอะครับต้องชั่งน้ำหนักทุกวันเหมือนกับเป็นการ ติดตามนะครับตรวจติดตามว่าเราทำไปเนี่ยมันได้ผลสำเร็จหรือเปล่า ลองทำดูนะครับเพื่อนๆได้ผลยังไงเดี๋ยวมาคอมเมนต์คุยกันข้างล่าง แลกเปลี่ยนกันนะครับ เคยลดสูงสุดช่วงที่ลดใหม่ๆนะอาทิตย์หนึ่งกิโลหนึ่งทำได้นะครับทำได้ อาทิตย์ละ1 กิโล จริงๆก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก แต่ก็รู้สึกเป็นกำลังใจนะครับเวลาที่ เรา กินอาหารน้อยลงแล้วก็ออกกำลังกายมากขึ้นนะครับแล้วก็มาชั่งน้ำหนักเนี่ยปรากฏว่าน้ำหนักมันลดลงนะครับ
ไม่เห็นออกทุกวันไม่เห็นออกกำลังกาย
<laughs> ออกบ้างแต่ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะครับด้วยอายุที่มันเยอะแล้ว เจ๊จ๋าบอกไม่เห็นออกกำลังกายก็มีบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะเหมือนสมัยวัยรุ่นสมัยหนุ่มๆนะครับ
พ่อดูแต่บอลไม่ได้ออกกำลังกายเลย
ก็ดูบอลก็เตะบอลด้วย
ไม่เห็นเตะด้วย
<laughs> เดี๋ยววันนี้ไปเตะให้ดู <laughs> ก็เป็นสมัยวัยรุ่นนี่เล่นกีฬาหนักมากนะครับ ตอนนี้เราอิ่มแล้วนะครับเพื่อนๆเราจะกลับบ้านกันแล้ว อันนี้สภาพ ที่ทำเอาไว้ เดี๋ยวน้องๆเขาก็จะมาเก็บ อันนี้จะเป็นซุ้มศาลาที่เรานั่งกินกันเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวใส่รองเท้าแป๊บ อันนี้ซุ้มที่มาเมื่อกี้ เดี๋ยวเราเดิน เดี๋ยวเดินกลับทางนี้เดินกลับทางนี้ ซุ้มก็จะมีหลากหลายมีแบบริมน้ำแบบนี้ เมื่อกี้เราเดินมาฝั่งนู้นแต่ตอนนี้เราจะเดินกลับอีกฝั่งหนึ่ง พื้นที่ค่อนข้าง กว้างขวางมากเลย ที่นั่งเยอะแยะมากมายต่อให้คนเยอะแค่ไหนก็รองรับไหวนะครับอาหารออกเร็วมาก อ๋อที่จอดรถ ทะลุออกฝั่งนี้ได้ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านนะครับติดแอร์ด้วยห้องน้ำที่นี่ อันนี้มีห้องแอร์ข้างในแต่เราไม่ได้นั่งที่ห้องแอร์นะ เราไปนั่งที่ริมน้ำ open air ด้านนอก มีไก่ด้วย มีไก่กระตัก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 
ไม่มีตรงนี้ไปเลยอ่ะ ไก่ขนปุยปุยอ่ะ
<laughs> ไก่ไม่รู้ไก่อะไร ใครรู้จักก็ คอมเมนต์ด้านล่างบอกมาได้ ไปกลับแล้วเดี๋ยวเราขึ้นรถเราจอดตรงนี้นี่